ให้ทันใดๆเนาะพี่น้องเนาะ เต็มเลยจ้าบ่รู้ดอกจ้าว่าอันใดอันของไก่มันสิมีสองสีเนาะพี่น้องเนาะไก่บ่รู้ดอกจ้าว่า ตอนเนี้ยยังบ่ทันได้รู้ว่าอันใดมันสิเป็นสีแดง สีม่วงนะจ้ามันสิเป็นสีม่วงออกม่วงๆเนาะมันสิเป็นสีม่วงหรือสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็รอจนกว่ามันแก่พุ่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิออก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อไก่เข้าพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่ กลับมาอยู่ในสวนคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมา ปลูกต้นกูสเบอร์รี่หรือบักยมฝรั่งจ้าพี่น้องไก่ซื้อมานั่นแหละจ้าพี่น้องเราไก่เอาลงสวนเก่าพอที่นี่สวนเก่านั่นไก่ย้ายบ้านจ้าพี่น้องไก่ก็เลยเอามา สิเอามาลงสวนใหม่เนาะจ้าเนาะ วิธีการปลูกก็บ่ได้ยุ่งยากหรอกจ้าพี่น้อง ไก่ก็ไปซื้อมา กูสเบอร์รี่เนี่ยไก่ก็ไปซื้อมาจากที่ ต้นน้อยๆนึงเด้อจ้าพี่น้องซื้อมาอยู่ประมาณ2ปอนด์เนาะ อยู่มอริสันเนาะจ้าพี่น้องเนาะคันอยู่ประเทศอังกฤษเนาะจ้าเนาะอยู่มอริสัน2ปอนด์เนาะจ้า ไก่ก็เอามาปลูกจ้าพี่น้องเบิ่งดูแค่ปีเดียวไหมพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เอาไปลงสวน เพราะปีนี้เป็นเขาปีที่2จ้ะพี่น้องเบิ่งมันแตกกอด้วยจ้ะพี่น้องมันแตกกอแล้วมันก็สิมีลูกไหมจ้ะมันเป็นหน่วยเต็มเลยจ้ะพี่น้องมึงดู ดกดกเลยจ้ะพี่น้องอันนี้ไก่ใส่ไอ้ ดินที่ไก่เอามาปลูกเนี่ยจ้ะพี่น้องมาลงกระถางเนี่ย ไก่ เฮ็ดปุ๋ยหมักก่อนเนาะจ้ะเนาะไก่ก็เอาขี้งัว หมักขี้หมักมูลสัตว์ก่อนแล้วไก่ค่อยสิเอามาปลูกจ้ะพี่น้องอันนี้ไก่ก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องแล้วไก่ก็สิเอาปุ๋ยเอาดินที่ไก่หมักไว้แล้วนะจ้ะพี่น้องมาลงปลูกจ้ะเพราะว่าสวนไม้ของไก่ไก่บ่ได้หมักดินไว้เนาะพี่น้องเนาะไก่ก็เลยต้องเอาดินที่ไก่หมักจากปีที่แล้วมาใส่จ้ะพี่น้องอันนี้ไก่หดน้ำก่อนที่มันสิออกดอกนะจ้ะพี่น้องไก่หดน้ำหมักมูลสัตว์ที่ไก่พาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องไปหลายรอบเลยจ้ะพี่น้องก้อนที่สิออกดอกเด้อจ้ะพี่น้องย้ำเด้อจ้ะพี่น้องก้อนที่สิออกดอกเพราะว่าคันเฮาหดในตอนที่มันออกดอกนะจ้ะพี่น้องดอกมันสิล้นไก่ก็เลยบ่หดตอนที่ มันออกดอกเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็เลย ตอนที่ยังบ่ทันได้ออกดอกเบิ่งดูพี่น้องมีทุกกิ่งเลยจ้ะพี่น้องเต็มเลยนี่บางคนนะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เอาไปดองจ้ะพี่น้องเอาไปปลูกกันเลยค่ะพี่น้องพอดีไก่บ่ไก่เอาใส่กระถางไว้เพื่อที่เอาลงดินนั่นแหละจ้ะพี่น้องพอไก่ใหญ่มาเนาะอันที่ไก่บ่ทันได้เอาลงกระถางนั่นไก่ก็จะเอาไปลงดินจ้ะอันนี้ก็เอาไปลงดินคือกันจ้า พี่น้องอันนี้ดินที่ไก่หมักไว้เนาะพี่น้องเนาะหมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละมันก็เป็นคอมพอสนี่แหละจ้ะพี่น้องเป็นคอมพอสถุงนี่แหละบัดที่นี่ไก่ก็เอาดินเอาหมักมูลสัตว์เนาะเอาหดน้ำหมักมูลสัตว์อ่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมันก็สิได้ดินที่งามเลยจ้ะพี่น้องไปพี่น้องเข้าไปกันเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นรูบาบที่ไก่เคยเฮ็ดคลิปวิดีโอปลูกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะ นี่ไก่เสียมาไว้หมองนี้ หุ้ยเมื่อยพี่น้องอัน เข็นอันนี้ขึ้นรถมามันเมื่อยมันขึ้นเขาไหมพี่น้องมันขึ้นโน้นไหมจ้ะพี่น้อง พูดละมันขึ้นโน้นมา กะเมื่อยค่ะ เดี๋ยวหายใจจากบาทก็เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นอยู่ในถังมี3-4ต้นนะจ้ะพี่น้อง แบบรวมกันแล้วก็สิมี6ต้นจ้ะพี่น้องมึงดูมันออกดอก มันออกกัน หมากเต็มเลยพอดีไก่บ่มีเวลาเราก็ฝนก็ตกซุมือแม่จ้ะพี่น้องมันก็เลย บ่ได้เอามาลงสวนถึงได้มื้อนี้แดดออกแล้วไก่ก็เลยว่าสิเอามาลงสวนละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วไก่ก็สิเอา มันสิมีอยู่ประมาณนั่น ไก่ขุดไว้อยู่ประมาณ5หลุม6หลุมไก่บ่ทันได้ขุด เพราะว่ามันขุดยากเนาะพี่น้องเนาะแล้วไก่ก็บ่ได้หมักดินจ้าแล้วก็เอาดินไก่ก็สิเอา ขี้งัวที่ไก่หมักน้ำที่ไก่หมักแล้วเนาะขี้งัวที่ไก่หมักน้ำแล้วไก่เอากากมันมาใส่จ้าพี่น้อง นี่จ้านี่ได้อัน3กระถางได้3ได้5กระถางเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าไก่อาจสิเอาใส่อันเอาที่อันเป็นอยู่ในกระลังใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าไก่บ่ทันได้ขุดไก่ก็สิขุดยาวไปพุ่นละจ้าพี่น้องอีกอันนึงมันนี่สร้างบ้านแล้วเขาก็เอาขี้หินขี้หยังมาใส่ไม่ใช่จ้าพี่น้องมันก็เลยมีหินไก่ก็เลยต้องบำรุงเอาขี้งัวขี้ม้า มาหมักให้ดีที่สุดจ้าพี่น้อง ไก่เฮ็ด ให้มันดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่เอา คอมพอตมาใส่หลุมก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พี่น้องไก่สิเอาคอมพอต หรือดินเนาะพี่น้องที่ไก่หมักเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเราไก่กระเชียวมาใส่ ก้นหลุมเนาะพี่น้องเนาะเอามาใส่ก้นหลุมเอามาห้องก้นหลุมเนาะพี่น้องว่าไก่ห้อง มูลสัตว์ไปแล้วหรือขี่ม้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องหักไม้กำลังงามเลยจ้าพี่น้องไก่เอาน้ำหมักใส่อ่ะ ต้องดูแตกดีคักนึงพี่น้องนี่ เอาลงปลูกกันเลยค่ะ
เบิ่งดูมันแตกออกมามันแตกดีคัก นี่ หักเอาดินเก่า ถมเลยจ้า ต้นน้อยๆนี่หาบแต่ดอกหาบแต่ลูกเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งดูกำลังออกมันสีของไก่สีมีสีแดงกับสีเขียวเด้อจ้ะพี่น้องสีเขียวนี่สี ตอนมันสุกนะมันสิบ่ค่อยหวานคือจังสีแดงเด้อจ้ะพี่น้องสีม่วงแหมสีออกสีม่วงๆสีออกสีม่วงๆคันจัวมันเนี่ยมันสุกจังใดก็สิพามาเบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็สิปลูกให้มันเบิดเลย พี่น้องเป็นอันเสร็จสิ้นจ้าภารกิจมื้อนี้เอากูสเบอรี่มาลงสวนอันไหนกระถางไก่บ่ทันได้ขุดดิน ไก่ก็เลยบ่ทันได้เอาลงดอกพี่น้องไก่ก็ว่าสิเอามาลงล่ะบัดทีนี้ ไก่ลืมข้าวว่าไก่ขุดได้แค่ซี่กับซี่ต้นนึงซั่นเด้ไก่ก็เลยบ่ทันได้เอาลงดอกจ้าพี่น้องอันนี้จ้าอันนี้สิเป็นกลาสเบอรี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกระต่ายมันมาขุดมันมากิน ต้นอ่อนของไก่เบิดเกี่ยงอ่อนซ้อนพี่น้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูมันกำลังงามแม่จ้ะพี่น้องมันเป็น ตัวไก่ก็ว่าสิเอาดางมาแอมให้มันเบิดเลยจ้ะพี่น้องกำลังสิพากันแอมดางแอมหยังให้คันบ่แอมนะพี่น้องเอ้ยมากินเบิดแองแสงจ้าจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาปลูกกับกูดฟูรี่หรือ บักยมฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคันสู้ว่าพี่น้องทางเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันสู้ว่าพี่น้องบ่มี กูดฟูรี่พี่น้องคันสู้ว่าพี่น้องเอาสิเอาบักม่วงนะจ๊ะพี่น้องบักม่วงบักชมพู่ หรือ ผลไม้ต่างๆของเมืองไทยเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะคันพี่น้องบ่อยากใส่สารเคมีนะพี่น้องเนาะบ่อยากใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่น้องก็เฮ็ดสูตรแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่น้องพี่น้องก็เอาขุดหลุมแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็เอาขี้งัวจ้ะพี่น้องหมัก ขี้งัวแห้งขี้งัวสดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องคันเป็นขี้งัวแห้งน่ะสิดีเพราะว่ามันสิย่อยสลายได้ดีกว่าได้ดีมากๆหนาดินอย่าให้แห้งนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำสิซอยให้ย่อยสลายพวกไอ้มูลสัตว์พวกขี้งัวขี้ม้าได้ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะเอาหมักไว้เกินเดือนจ้ะพี่น้องบัดพอได้เกินเดือนพี่น้องกะมาพรวนดินกะเอาต้นไม้อีหยังที่เฮาหมักเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเอามาปลูกได้เลยจ้ะพี่น้องอันนี้ไก่กูสเบอรี่เนี่ยไก่มากหลายมันคือบักยมบ้านเฮาจ้ะพี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษจ้ะพี่น้องเนาะก็อยู่ประเทศอังกฤษมันหากินยากมันมีตั้งแต่บักยมดองจ้ะพี่น้อง แล้วขันเพิ่นส่งมาจากเมืองไทยมันก็สิแพงแต่ที่นี่ก็เฮาก็บ่ได้ไม้ดอกเพราะแต่ ไก่อยู่ไกลจากตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ อีหยังที่เฮาประหยัดได้เฮาก็อยากประหยัดเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็บ่อยากสิซื้ออีหยังหลายโดยที่ เฮามีพอสิกินของฝรั่งอยู่มันก็คือกับบักยมจ้ะพี่น้อง มองนี่เด้อจ้ะพี่น้องไก่กะสิขุด ไก่กะสิหมักดินไปหมดเลยจ้ะพี่น้องแล้วไก่กะสิเอาซุ้มหมากแอปเปิ้ลซุ้มหมากแอปเปิ้ลหมากแพร เชอรี่มาลงจ้ะพี่น้องไก่ก็มักแนวใดที่ไก่มักอะจ้ะพี่น้องไก่กะสิเอาลงเบิดเลยมีปัญหาอยู่หม่องนึง กระต่ายหลายๆคักจ้ะพี่น้อง มันมากิน ต้น หมากราสเบอร์รี่ไก่ไอ จากอาทิตย์ที่แล้วพุ่นละจ้ะเกลี้ยงเบิดเลยจ้ะพี่น้องไก่ก็หวังว่ามันสิบ่มากินต้นอันนี้ของไก่แต่ก็ พยายามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่สิป้องกันไก่ก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเอากูสเบอรี่มาลงสวนแล้วก็มาคลิปนี้ก็ฝากคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไก่สิหาสิ่งดีๆมาแบ่งปันพี่น้องจ้ะพี่น้องจากประสบการณ์มือน้อยๆนี่แหละจ้ะพี่น้องจาก สวนน้อยๆที่เฮาสิพยายามเฮ็ดให้มันเป็น สวนปลอดสารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดอีหยังที่เท่าที่เฮาสามารถที่สิเฮ็ดได้ไหมจ้ะพี่น้องบอกกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีจ้า